มากันที่การแถลงข่าวของนปช.ในวันนี้นะคะโดยนปช.ก็บอกว่าพร้อมแล้วค่ะสำหรับการเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยภาคเหนือในวันที่ 8-9 มีนาคมนี้โดยได้นัดรวมตัวกัน 8 จุดก่อนที่จะเคลื่อนขบวนจากจังหวัดลำปางไปตั้งเวทีที่จังหวัดเชียงใหม่ภายใต้ยุทธศาสตร์สันติวิธีค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวถึงการเตรียมแสดงพลังเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยภาคเหนือว่าจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้การเคลื่อนพลภาคอีสานโดยหวังว่าคนเสื้อแดงจะไปรวมตัวกันจำนวนมาก พร้อมย้ำถึงแนวทางนโยบายยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของนปช.ว่ายึดระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขโดยวิธีการสันติวิธีมีจุดมุ่งหมายคือการชนะใจประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งม็อบประชาธิปัตย์ไม่อาจเข้าใจได้
ว่าในฝั่งฝ่ายประชาธิปไตย ขอให้เข้าใจว่าขณะนี้เป็นเวลาวิกฤตอย่างยิ่ง พวกเขาไม่เข้าใจว่าเรา ในฐานะคนเสื้อแดงเนี่ย เรามีอิสระมีเสรีภาพ แต่ว่าเราผูกพันกันด้วยอุดมการณ์ อุดมการณ์สำคัญก็คือประชาธิปไตยและความยุติธรรม สองอย่างนี้ จึงกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ร่วมกัน เราจึงขอเรียกร้องพี่น้องทั้งหลายว่า ขอให้เราคำนึงถึงเป้าหมายทางยุทธศาสตร์และยุทธศาสตร์ใหญ่ร่วมกัน
นายธนาวุฒิวิชัยดิษฐโฆษกนปช.ยืนยันว่าขณะนี้คนเสื้อแดงภาคเหนือเตรียมพร้อมเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยเต็มที่แล้ว โดยวันที่ 8 มีนาคมเวลาเที่ยงตรงจะนัดหมายกัน 8 จุดเพื่อเคลื่อนขบวนไปที่จังหวัดลำปาง จากนั้นบ่ายโมงตรงก็จะพากันเคลื่อนไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่จัดเวทีปราศัยถึงเช้าเพื่อแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของคนเสื้อแดง และหลังจากกิจกรรมเสร็จสิ้นขอให้ทุกคนเตรียมความพร้อมในที่ตั้งรอสัญญาณจากแกนนำเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพมหานครหากสถานการณ์ไม่ปกติคนเสื้อแดงต้องร่วมมือกันปกป้องประชาธิปไตยต่อต้านอำนาจนอกระบบ